สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 19 สิงหาคม 2565 ค่ะ เช้านี้แม่นุชก็แวะมาดูที่เก็บเห็ดเมื่อวานนี้นะคะ เผื่อว่ายังเก็บไม่หมด เผื่อวันนี้จะมีอีกหรือเปล่าตามมาลุ้นค่ะ เห็ดปวกตาบค่ะ เห็ดปวกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่นุชก็เข้ามาดูแค่จุดที่เก็บเมื่อวานนี้นะคะ เข้ามาแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็กลับนะคะ เพราะว่ามีธุระค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ ถ้ามีโอกาสแม่นุชก็จะมาเก็บแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ